การทำประชาพิจารณ์ในครั้งนี้
แล้วให้มี authority เป็นนิติบุคคล
ครับกระทรวงสาธารณสุขได้
ซึ่งเป็นแบบที่หนึ่งนะครับ
ปรับ รูปแบบ
แล้วก็เข้าใจว่าแบบนี้นี่น่าจะ
การทำงานใหม่ในการ
เรียบร้อยไปแล้วนะมีความเป็นไปได้นะครับ
ขับเคลื่อนงานสุขภาพเพื่อ
คือเนื่องจากว่าในความเป็นไปได้เนี่ยประเมินไปเรียบร้อยแล้วที่ธุรกิจไปเสนอเรียบร้อยแล้วนายกก็ยังเรียบร้อยแล้วนะ
ดูแลประชาชนให้มีสุขภาพดียิ่งขึ้น ถ้า
ก็แบบนี้ดูท่าทางจะไปได้น้อยที่สุดใช่ไหม
เจ็บป่วยก็สามารถเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้น
เราก็เลย คิดถึงแบบที่สองนะครับ
มี
แบบที่สองทำยังไงแบบที่สองคือการตั้งสำนักงานเดียวคือสำนักงาน
คุณภาพมากขึ้นและที่สำคัญคือลดการเหลื่อมล้ำ
นะครับตั้งหนึ่งสำนักขึ้นมาอยู่ใน
ในการปรับรูปแบบใหม่ก็คือปรับเป็นแบบเขตบริการสุขภาพ
สำนักงานปลัด แล้วแตกกลุ่มงานเป็นสิบสองกลุ่มงาน
โดยแบ่ง
นะครับนี่แบบที่สอง
ประเทศไทยเป็น
แตกเป็นสิบสองกลุ่มงาน
สิบสอง เขตกับหนึ่งกรุงเทพมหานคร
แล้วก็
นะครับ
ผอสำนักงานเขตก็คือหัวหน้า
ในแต่ละเขตเนี่ยจะรับผิดชอบดูแลประชาชน สี่ถึงห้า ล้านคน
แบบนี้จะมีข้อดีคือตั้งง่ายเพราะถึงตั้งสำนักเดียวตั้งได้ง่ายๆ
นะครับดูแลกลุ่มจังหวัด ประมาณสี่ถึงแปดจังหวัด
นะครับไม่ยากมากขอกสชก็คงไม่ยาก
นะครับ เหตุ ที่เราต้องแบ่งเขตก่อน
แต่ข้อเสียของมันคือ
เราอยากจะให้
น้องๆที่อยู่ในสำนักงานเขตโต
การลงทุนในการจัดบริการสุขภาพเพื่อประชาชน
เพราะว่าเขาอยู่ในระดับกลุ่มงาน โอกาสที่เขาจะได้ระดับสำนักงานเขตเชี่ยวชาญไม่มี
เราเน้นถึงความคุ้มค่าในเรื่องของการลงทุน
อันนั้นทำให้น้องๆที่มาอยู่เขตเนี่ยไม่มีความก้าวหน้า
และก็เน้นในเรื่องของ
เราก็เลยคิดว่าแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยดี
เอ่อ
เราจึงเอาแบบที่สามแบบที่สามคือยังไงแบบที่สามคือการตั้งสำนักงาน
ความ เสมอภาคและเป็นธรรม ในการจัดบริการสุขภาพประชาชน
เป็นสำนักเลย
ความหมายก็คือว่าในการลงทุนนี้เนี่ย
ขึ้นมาสองแห่ง
ไม่ว่าประชาชนจะมีปัญหาการเจ็บป่วย
ขึ้นอยู่กับสป สองแห่งเลย ทีนี้มีคนถามว่าแล้วผอสำนักเดียวอะได้ไหม
เราป้องกันเต็มอย่างเต็มที่แล้วแต่ปัญหายังมี ยังเจ็บป่วยเนี่ย
ตอบว่าไม่ได้
ปัญหานั้นไม่ว่าจะยุ่งยากรุนแรงซับซ้อนเรื้อรัง
เพราะอะไรถึงไม่ได้เพราะว่านายกกำหนดไม่ได้ กำหนดอะไรนะ
หรือ ต้นทุนสูงขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่รู้อะไร ก็คือว่าระเบียบราชการบริหารราชการแผ่นดินมันระบุไว้ว่า
ทุกเขตจะจัดได้ จะจัดได้ นะครับ
ถ้าสักเป็นสำนัก
ยกตัวอย่างเช่นการผ่าตัดหัวใจแบบเปิดอย่างเงี้ย
ตำแหน่งผอสำนักมันแค่อนุการสูงเก้า
เราก็อยากให้ทำได้ทุกเขต ตอนนี้ใน
จบข่าว
สิบสอง เขตเราพัฒนาเนี่ย
ทีนี้ถามว่าจะทำยังไง
เจนทำได้แล้วประมาณสิบเอ็ดเขต
นายกก็บอกว่าก็คือทางผู้บริหารก็เคาะแล้วว่าใช้สิบว
ยังเหลืออีกหนึ่งเขตเราต้องลงทุนในเขตนั้นเพื่อให้
จึงเป็นที่มาของสิบว
เกิดความเป็นธรรมของประชาชนที่อยู่ในเขตนั้นต้องได้ใช้บริการที่
มาเป็นรักษาการ แต่ก็มีข้อเสียคือ
ต้นทุนสูงอย่างนี้ได้นะครับ
มันก็ทิ้งอำนวยการศูนย์ไป
ทีนี้ในการจัดบริการเป็นแบบเขตเนี่ย
เก้าสิบสองตำแหน่งสว
การจัดโครงสร้าง
ที่ถามว่าอำนวยการศูนย์เขาจะลดลงนายกตอบไปแล้วว่าอำนวยการศูนย์เราไม่ต้องบอกว่า
ในการทำงาน การมอบบทบาทหน้าที่
คือเราใช้ตำแหน่งผู้เลย
การมอบอำนาจเพื่อให้ไปทำหน้าที่ได้
ทำอะไรก็ได้
ในหมู่ผู้ปฏิบัติงาน
แล้วถามว่าสี่สิบวันนี้
หรือผู้บริหารเนี่ย
มีไหมสิบว
มันจำเป็นต้องออกแบบใหม่
นายกบอกผมอีกเหมือนกันนะครับว่าวันนี้มีสิบสี่
เพื่อเป้าหมายสุดท้ายคือให้ให้ประชาชนได้รับบริการที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะครับ
ว่าง ชี้พรุ่งนี้ก็ได้เลย นะครับตัวใครตัวมันนะครับ
ทีนี้ในการออก
on paper นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าสิบวเนี่ย
แบบการทำงานในรูปแบบใหม่เนี่ยก็จำเป็นต้องมาฟังเจ้าหน้าที่
ทำได้เลย
เพราะว่า
แต่ถ้าเกิดว่าดราฟนี้ผ่านดีไม่ดีเราไปเราไปรอ
เมื่อประชาชนมีสุขภาพดีแล้วเจ้าที่เราก็ต้องมีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องฟังเขาว่าจะให้ออกแบบยังไง
ประกาศกระทรวง ตั้งเลย นะครับอันนี้เรื่องตั้งสิบวเลยเนี่ย
นะครับ โครงสร้างอย่างนี้เห็นด้วยไหมดีไหม
คุณหมอคมเองเขาติดสินบนผมมา
บทบาทอย่างนี้
เพราะว่าถ้าอย่างนี้หมายความว่าสสจจะว่างอีกหลายตำแหน่ง
หน้าที่อย่างนี้ เช่นบทบาทที่ต้องไปบริการประชาชนเชิงรุกถึงพื้นที่อย่างนี้โอเคไหม
คุณหมอคมก็ติดสินบนผมมาบอกวีศักดิ์พอโรงพยาบาลก็จะว่างอีกตำแหน่งใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าจะขึ้นสิบ
หรือว่าต้องปรับปรุงตรงไหน อำนาจจะเอาประมาณไหนเพื่อให้ไปทำบทบาทและหน้าที่ได้อย่างเหมาะสมทางกระทรวง
อยากได้ครบ พูดเล่นนะครับพูดเล่นก็คือหมายความว่าที่มาของเราจะมีขึ้นสิบโรงพยาบาลจาก
ก็จะมอบอำนาจให้ ว่าให้ทำ บทบาทหน้าที่ให้ได้ใช้อำนาจตามบทบาทหน้าที่ได้สมบทสมบาทแต่เป้าหมายสุดท้ายเพื่อประชาชน
ผอ.โรงพยาบาลมาจากสสจ บางท่านบอกมาจากโรงพยาบาลก็มียังได้เลย
เพราะนั้นการมาฟังเขาเนี่ยก็คือ
หรือคุณหมอยอนเนี่ยเบื่อส่วนกลางมาเป็นซี
แทนที่ผู้บริหารจะออกแบบฝั่งเดียวก็ให้เจ้าหน้าที่มาร่วมออกแบบด้วย
อี โอก็ยังได้
ฟังครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สาม
ไม่ทราบพอได้ไอเดียไหมครับว่าทำไมถึงมาเป็นอย่างนี้
เราจะไปทุกภาค ครั้งนี้เป็นภาคใต้ ทั้งสิบสี่จังหวัดเจ้าหน้าที่
อันนี้ก็เรียกว่าคิดซ้ายคิดขวาตีลังกาคิดออกมาได้ขนาด
ทั้งระดับ จากเขตระดับจังหวัดอำเภอและตำบล
แล้วตัวกลุ่มงานเองเนี่ยเราก็พยายามกระปุก
มา ฟังแล้วก็ให้ความคิดเห็น
คล้ายๆเดิมก็ไม่อยากให้กระเพื่อมมาก
นะครับเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของเจ้าหน้าที่เราด้วย
มีประมาณ